ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยวันนี้ครับเช่นเคยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆนะครับแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันนะครับก็คือรถสองคันเนี่ยได้ไปประสบอุบัติเหตุเกิดเฉี่ยวชนกันมีจำเลยเนี่ยทั้งหมดสี่คนจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเป็นลูกจ้างเป็นตัวคนขับเลยนะครับจำเลยที่สองเนี่ยเป็นผู้เช่าซื้อนะครับจำเลยที่สามนะครับเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็คือผู้ให้เช่าซื้อเลยนะครับแล้วเขาก็ฟ้องจำเลยที่สี่เนี่ย เป็นบริษัทผู้รับประกันภัย ทีนี้ครับพอฟ้องมาแล้วนะครับโจทก์เนี่ยนะครับเขาก็มีบริษัทประกันภัยนะครับซึ่งเขาเนี่ยรับประกันภัยรถคันที่ถูกชนเนี่ยนะครับต้องไปซ่อมรถให้กับผู้เอาประกันทีนี้ครับพอเขาไปซ่อมรถให้กับผู้เอาประกันใช่ไหมครับเขาก็มาเรียกร้องกับคนที่ขับรถเนี่ยไปชนรถที่บริษัทเขาเนี่ยรับประกันภัยวันนี้ครับทางทนายอ้อเนี่ยก็เลยเอา หลักกฎหมายนะครับที่ศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยหยิบยกเข้ามาประกอบวินิจฉัยในคดีนี้พร้อมกับคำพิพากษาศาลฎีกานะครับเวลารถชนกันเนี่ยทำไมเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับในบางคดีเนี่ยนะครับต้องรับผิดในบางคดีเนี่ยไม่ต้องรับผิดเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินเอาไว้ว่าอย่างไรมีกฎหมายมาตราอะไรเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาเนี่ยจะวางหลักเกี่ยวกับเรื่องละเมิดเอาไว้ดังต่อไปนี้นะครับเขาวางหลักเอาไว้ที่มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิด จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นอย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับพอมีเกี่ยวกับเรื่องลูกจ้างนายจ้างเนี่ยนะครับคดีนี้ลูกจ้างเนี่ยเขาขับรถเนี่ยไปชนนะครับพอขับรถไปชนเนี่ยนายจ้างนะครับก็ต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า เขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่านายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นเนี่ยครับคดีนี้นะครับเราโฟกัสในคดีนี้เป็นมาตรา สี่ ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคดีเนี้ยทำไมไฮไลท์เนี่ยมันมาอยู่ที่มาตรา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับมาตรา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด วรรคแรกเนี่ยเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่า บุคคลใดครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะอย่างใดๆอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล บุคคลนั้นจะต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั่นเอง วรรคสองนะครับความข้อนี้ให้ใช้บังคับตลอดถึงผู้มีไว้ในครอบครองของตนซึ่งทรัพย์อันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพนะครับหรือโดยความมุ่งหมายที่จะใช้หรือโดยอาการกลไกของทรัพย์นั้นในคดีนี้นะครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรานี้เข้ามาประกอบด้วยนะครับมาตรา สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าถ้าสัญญาซื้อขายมีเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาบังคับไว้ท่านว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นยังไม่โอนไปจนกว่า การจะได้เป็นไปตามเงื่อนไข หรือถึงกำหนดเงื่อนเวลานั้นก็คือว่าถ้าสมมุติยังเกิดว่าเราเนี่ยนะครับไปเช่าซื้อเนี่ยกรรมสิทธิ์นะครับมันยังไม่โอนเพราะว่าอะไรไหมครับผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเขายังได้รับชำระราคาเนี่ยไม่ครบถ้วนนะครับพอชำระราคาไม่ครบถ้วนนะครับเขายังไม่โอนให้เพราะว่าอะไรถ้าเขาโอนให้ไปก่อนผู้เช่าซื้อเขาก็จะได้เปรียบในข้อสัญญานะครับคดีเนี่ยครับนอกจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ทนายอ้อนำเรียนไปนะครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรานี้มาประกอบด้วยนะครับเพราะว่าฎีกาเนี้ยข้อเท็จจริงในคดีเนี้ยมันมีการโต้เถียงกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวแทนเชิดนะครับมาตรา แปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าบุคคลใดเชิดบุคคลอีกคนหนึ่งออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีรู้แล้วยอมให้บุคคลอีกคนหนึ่งเนี่ยเชิดตัวเขาเองออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีท่านว่าบุคคลผู้นั้นเนี่ยนะครับจะต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตเสมือนว่าบุคคลอีกคนหนึ่งนั้นน่ะเป็นตัวแทนของตน คดีเนี่ยมีบริษัทประกันเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยพอเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องประกันภัยค้ำจุนนะครับอยู่ในมาตรา แปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับอันว่าประกันภัยค้ำจุนนั้นคือสัญญาประกันภัยซึ่งผู้รับประกันภัยเนี่ยตกลงว่าจะใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยในนามของผู้เอาประกันภัยเพื่อความวินาศภัยอันเกิดขึ้นแก่บุคคลอีกคนหนึ่งนะครับและซึ่งผู้เอาประกันภัยเนี่ยจะต้องรับผิดส่วนวรรคสองเนี่ยบุคคลผู้ต้องเสียหายชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเนี่ยตามที่ตนควรจะได้นั้นจากผู้รับประกันภัยโดยตรงแต่ค่าสินไหมทดแทนเช่นว่านี้หาอาจจะคิดเกินไปกว่าจำนวนอันผู้รับประกันภัยเนี่ยจะต้องพึงใช้ตามสัญญานั้นได้ไหมนะครับในคดีระหว่างบุคคลผู้ต้องเสียหายกับผู้รับประกันภัยนั้น ท่านให้ผู้ต้องเสียหายเนี่ยเรียกตัวผู้เอาประกันภัยเนี่ยเข้ามาในคดีด้วยนะครับส่วนวรรคท้ายนะครับอันหนึ่งผู้รับประกันภัยนั้นเนี่ยแม้จะได้ส่งค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่ผู้เอาประกันภัยแล้ว ก็ยังหาหลุดพ้นเนี่ยจากความรับผิดต่อบุคคลผู้ต้องเสียหายนั้นไม่เว้นแต่ตนเนี่ยจะได้พิสูจน์ว่าสินไหมทดแทนนั้นเนี่ยผู้เอาประกันภัยเนี่ยได้ใช้ให้แก่ผู้ต้องเสียหายแล้วคดีเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยท่านพิพากษาเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับข้อที่จริงเป็นอย่างนี้นะครับว่าจำเลยที่สองนะครับซื้อรถยนต์คันเกิดเหตุจากจำเลยที่สามจำเลยที่สามนี่คือผู้ให้เช่าซื้อนะครับโดยมีเงื่อนไขว่ากรรมสิทธิ์ยังไม่โอนจำเลยที่สามเนี่ยเอาประกันภัยรถยนต์คันนี้ไว้กับจำเลยที่สี่นะครับกรมธรรม์เนี่ยประกันภัยเนี่ยมีข้อความระบุเอาไว้อย่างนี้นะครับบริษัทจะถือบุคคลใดซึ่งขับขี่รถยนต์โดยได้รับความยินยอมจากผู้เอาประกันภัยเสมือนหนึ่งเป็นผู้เอาประกันภัยนั่นเองนะครับ ดังนี้นะครับการที่จำเลยที่หนึ่งนะครับ เป็นลูกจ้างของจำเลยที่สองขับรถเนี่ยคันดังกล่าวไปเนี่ยไปกระทำละเมิดต่อโจทก์นะครับโจทก์เนี่ยก็คือผู้เสียหายในคดีเนี่ยนะครับต้องถือว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยขับรถเนี่ยโดยได้รับความยินยอมเนี่ยจากจำเลยที่สาม ผู้เอาประกันภัยและมีฐานะเนี่ยเป็นเสมือนผู้เอาประกันภัยนั่นเองนะครับจำเลยที่สี่นะครับจึงต้องรับผิดในฐานะผู้รับประกันภัยคดีนี้ครับที่ศาลท่านเนี่ยตัดสินนะครับท่านอ้างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามห้าแปดสามทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับมาประกอบด้วยนะครับส่วนจำเลยที่สองเนี่ยนะครับพอตัวลูกจ้างนะครับขับรถเนี่ยไปกระทำละเมิดกับบุคคลภายนอกนะครับนายจ้างเนี่ยนะครับต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับสำหรับจำเลยที่สามเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของรถและเป็นผู้เอาประกันภัยนั้นเนี่ยไม่ได้ความว่าเป็นผู้ครอบครองด้วยจึงไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์นะครับประเด็นนะครับที่ว่าจำเลยที่สองเนี่ยเป็นตัวการเชิดของจำเลยที่สามนะครับเป็นตัวแทนทำสัญญาประกันภัยเท่ากับจำเลยที่สองเนี่ยเข้าทำสัญญาประกันเนี่ยกับจำเลยที่สี่เองนั้นเนี่ยนะครับโจทก์เนี่ยนะครับก็คือคนที่เขายื่นฟ้องคดีนะครับมิได้กล่าวไว้ในคำฟ้องศาลชั้นต้นเนี่ยก็มิได้กำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทไว้ จึงเป็นข้อที่มิได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วในศาลชั้นต้นและในศาลอุทธรณ์นะครับทั้งมิใช่ข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนศาลฎีกาเนี่ยจึงไม่วินิจฉัยให้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับโปรยหัวมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะพอจะเห็นธงได้แล้วล่ะครับว่าเอ๊ะคดีเนี้ยโจทก์เนี่ยฟ้องคดีว่าอย่างไรแล้วจำเลยนะครับเขาเนี่ยจะให้การต่อสู้อย่างไรศาลนะครับท่านเนี่ยจะมีคำพิพากษาว่าอย่างไรคดีนี้นะครับโจทก์นะครับเขาฟ้องว่าโจทก์ที่หนึ่งนะครับรับประกันภัยรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนสบศู ศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่ง ของโจทก์ที่สอง จำเลยที่สามนะครับร่วมกับจำเลยที่สองเนี่ยเป็นเจ้าของและผู้ครอบครองรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนต่อเต่ากอไก่ศูนย์สามแปดหกสามนะครับจำเลยที่สี่นะครับได้รับประกันภัยค้ำจุนรถยนต์คันดังกล่าวไว้จำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างหรือเป็นตัวแทนปฏิบัติหน้าที่ในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองและที่สามนะครับ ได้ขับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนต่อเต่ากอไก่ศูนย์สามแปดหกสามนะครับด้วยความประมาทเป็นเหตุให้ชนรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนสบศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งเสียหายนะครับโจทก์ที่หนึ่งนะครับเขาเนี่ยได้ชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยให้แก่โจทก์ที่สองแล้วก็คือให้แก่เจ้าของรถนะครับขอให้จำเลยทั้งสี่เนี่ยร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ที่หนึ่งนะครับจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทโจทก์ที่สองนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านจำหน่ายคดีเนี่ยเฉพาะตัวจำเลยที่หนึ่งออกไปนะครับเพราะโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องนะครับโจทก์เนี่ยเขาเป็นบริษัทผู้รับประกันภัย จำเลยที่สองที่สามนะครับแล้วก็ที่สี่เนี่ยเขาให้การว่าแบบนี้นะครับว่าจำเลยที่สามเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถยนต์คันหมายเลขทะเบียนต่อเต่ากอไก่ศูนย์สามแปดหกสามนะครับและได้เอาประกันภัยไว้กับจำเลยที่สี่นะครับขณะเกิดเหตุเนี่ยรถคันนี้ไม่ได้อยู่ในความครอบครองใช้ประโยชน์นะครับและรับผิดชอบนะครับของจำเลยที่สองที่สามนะครับเหตุเกิดเนี่ยเพราะความประมาทของนายสำราญนะครับก็คือคนที่เป็นคนขับนะครับคันหมายเลขทะเบียนสบศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งคดีนี้จำเลยทั้งสามเนี่ยขอให้ยกฟ้องเลยนะครับพอศาลเนี่ยท่านเนี่ยวินิจฉัยจากคำฟ้องและก็คำให้การแล้วนะครับจากการสืบพยานกันแล้วนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิพากษาให้จำเลยที่สองนะครับชำระเงินเนี่ยจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทแก่โจทก์ที่หนึ่งพร้อมดอกเบี้ยนะครับและให้ชำระเงินเนี่ยจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทแก่โจทก์ที่สองพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับพอว่าโจทก์เนี่ยยื่นฟ้องมานะครับยื่นฟ้องจำเลยเนี่ยทั้งสี่ท่านมาเนี่ยพอโจทก์เนี่ยเขาเนี่ยฟ้องไปทั้งสี่คนนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาเนี่ยให้จำเลยที่สองเนี่ยรับผิดแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยครับทีนี้ครับโจทก์ที่หนึ่งและโจทก์ที่สองนะครับเขาเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับก็ยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านเนี่ยพิพากษายืนนะครับทีนี้ครับพอโดนสองศาลมานะครับตัดสินมาเหมือนกันเลยนะครับโจทก์ที่หนึ่งและโจทก์ที่สองเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยที่หนึ่งที่สองเนี่ยก็ได้ฎีกาขึ้นมานะครับคดีเนี่ยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับว่าโจทก์ที่สองเนี่ยได้เอาประกันภัยรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนสบ ศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่ง ไว้กับโจทก์ที่หนึ่งนะครับจำเลยที่สองเนี่ยได้ทำสัญญาเช่าซื้อนะครับสัญญาซื้อขายนะครับคดีนี้ครับมีเงื่อนไขรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนต่อเต่ากอไก่นะครับศูนย์สามแปดหกสามนะครับจากจำเลยที่สามนะครับแต่กรรมสิทธิ์นะครับยังไม่ได้โอนไปเป็นของจำเลยที่สองนะครับจำเลยที่สามเนี่ยนะครับได้เอาประกันภัยรถยนต์คันดังกล่าวไว้กับจำเลยที่สี่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นลูกจ้างของจำเลยที่สองขับรถยนต์เนี่ยไปในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองนะครับโดยประมาทชนรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนสบศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับเสียหายสัญญาประกันภัยเนี่ยที่จำเลยที่สามเนี่ยทำขึ้นนะครับกับจำเลยที่สี่เนี่ยมีข้อตกลงว่าบริษัทเนี่ยจะถือบุคคลใดเนี่ยซึ่งขับขี่รถยนต์เนี่ยโดยได้รับความยินยอมจากผู้เอาประกันภัยเนี่ยเสมือนหนึ่งเป็นผู้เอาประกันภัยเองนะครับเห็นว่ากรณีเนี้ยจำเลยที่สองนะครับเป็นผู้ซื้อรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยได้นำรถยนต์คันดังกล่าวนะครับไปใช้โดยให้จำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างของตนเนี่ยเป็นคนขับแล้วเกิดเหตุคดีนี้ จึงต้องถือว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับขับรถเนี่ยโดยได้รับความยินยอมเนี่ยจากจำเลยที่สามด้วยนะครับและมีฐานะเนี่ยเป็นเสมือนผู้เอาประกันภัยเองนะครับตามข้อตกลงยินยอมระหว่างจำเลยที่สามกับจำเลยที่สี่นะครับดังกล่าวจำเลยที่หนึ่งนะครับขับรถโดยประมาทนะครับและทำละเมิดเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับจำเลยที่สองนะครับต้องรับผิดในฐานะนายจ้างตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับและจำเลยที่สี่เนี่ยนะครับต้องรับผิดในฐานะผู้รับประกันภัยตามข้อตกลงระหว่างจำเลยที่สามกับจำเลยที่สี่ดังได้วินิจฉัยมาแล้วสำหรับจำเลยที่สามนะครับตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับที่ว่าเข้ามาตรา สี่สามเจ็ด วรรคแรกเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับว่าสำหรับจำเลยที่สามเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของรถและเป็นผู้เอาประกันภัยนั้นไม่ได้ความว่าเป็นผู้ครอบครองรถด้วยจำเลยที่สามเนี่ยจึงไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ที่โจทก์ที่หนึ่งและที่สองเนี่ยฎีกาว่าคดีเนี่ยถือได้ว่าจำเลยที่สองเนี่ยเป็นตัวการเชิดของจำเลยที่สามนะครับให้เป็นตัวแทนทำสัญญาประกันภัยตามเอกสารหมายรอสองเท่ากับจำเลยที่สองนะครับเข้าทำสัญญากับจำเลยที่สี่เองเมื่อจำเลยที่หนึ่งเนี่ยขับรถโดยประมาทชนโจทก์ได้รับความเสียหายเนี่ยโจทก์เนี่ยย่อมฟ้องจำเลยทั้งสี่เนี่ยให้รับผิดนะครับใช้ค่าสินไหมทดแทนได้นั้น คดีนี้นะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นว่าประเด็นข้อนี้นะครับโจทก์ที่หนึ่งนะครับโจทก์ที่สองเนี่ยมิได้ยกขึ้นอ้างไว้ในคำฟ้องนะครับชั้นชี้สองสถานนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยก็มิได้กำหนดไว้เป็นประเด็นข้อพิพาทจึงเป็นข้อที่มิได้ยกขึ้นว่ากล่าวกันมาแล้วในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะครับทั้งมิใช่ข้อกฎหมายเนี่ยอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับศาลฎีกาเนี่ยจึงไม่รับวินิจฉัยให้นะครับ พิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่สี่นะครับร่วมกับจำเลยที่สองรับผิดในค่าเสียหายนะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยแก่โจทก์ที่หนึ่งนะครับที่สองตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นอกจากที่แก้เนี่ยครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์โอ้โหคดีนี้ครับศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาเนี่ยให้จำเลยที่สองเนี่ยรับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอโจทก์ที่หนึ่งโจทก์ที่สองเนี่ยเขาฎีกาขึ้นมานะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านก็วินิจฉัยเลยนะครับว่าจำเลยที่สี่นะครับซึ่งเป็นบริษัทรับประกันภัยนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับตัวเจ้าของกรรมสิทธิ์เลยนะครับก็คือจำเลยที่สามนะครับจำเลยที่สามเนี่ยเขาเนี่ยทำประกันใช่ไหมครับพอเขาทำประกันเนี่ยเขาเอารถเนี่ยไปให้จำเลยที่สองเนี่ยซึ่งมาขอซื้อเขานะครับแต่มันมีเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขว่ากรรมสิทธิ์ในรถเนี่ยมันยังไม่โอนนะครับแต่ถือว่าจำเลยที่สองเนี่ยนะครับเขาเนี่ยได้ใช้รถเนี่ยโดยความยินยอมของจำเลยที่สามซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับทีนี้ครับพอเกิดเหตุละเมิดนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างนะครับของจำเลยที่สองนะครับจำเลยที่สองเนี่ยก็ต้องรับผิด รับผิดในฐานะนายจ้างนะครับแต่ส่วนจำเลยที่สามเนี่ยนะครับเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในรถแล้วก็จริงนะครับเขาเป็นเจ้าของอยู่แล้วแต่ว่าในขณะเกิดเหตุนะครับเจ้าของเนี่ยเขาไม่ได้นั่งรถไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคดีนี้ศาลนะครับท่านก็เลยวินิจฉัยว่าจำเลยที่สามเนี่ยนะครับไม่ต้องร่วมรับผิดด้วยศาลฎีกาเนี่ยท่านก็พิพากษานะครับให้จำเลยที่สองกับบริษัทประกันภัยเนี่ยของรถฝ่ายที่ผิดเนี่ยต้องร่วมรับผิดกับโจทก์ที่หนึ่งและโจทก์ที่สองในคดีนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่ศูนย์ศูนย์ทับสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็มีหลักกฎหมายดีๆนะครับแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับดีๆเนี่ยมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเช่นเคยนะครับถ้าสมมุติยังเกิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับท่านที่มีปัญหานะครับหรือว่าประสบ อุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับหรือว่าบางทีนะครับคดีท่านเนี่ยเงียบหายไปเลยคดีเนี่ยไม่มีความคืบหน้าหรือว่าคู่กรณีเนี่ยไม่มาเยียวยาท่านเลยนะครับหรือว่าคดีเนี่ยมีความล่าช้าอยากให้ท่านนะครับลองโทรมาปรึกษาหรือว่าติดต่อมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้รู้ถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีได้ส่วนคนที่ขับรถโดยประมาทนะครับแล้วก็ไปชนคนอื่นนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดทางทนายอ้อนะครับอยากนำเรียนนะครับว่าท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปนะครับช่วยเหลือคนเจ็บเลยต้องรีบเอาเงินเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเขาเลยอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับอยากให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับท่านอย่าให้พรบขาดแล้วก็อยากให้ท่านเนี่ยซื้อประกันเนี่ยภาคสมัครใจไว้ด้วยเราเนี่ยเลือกความคุ้มครองเนี่ยชีวิตร่างกายอนามัยกับบุคคลภายนอกนะครับเลือกวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักหนึ่งล้านบาทต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยสิบล้านบาทเลยนอกจากชีวิตร่างกายอนามัยแล้วเนี่ยถ้าคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินสักห้าล้านบาทนะครับสมมุติยังเกิดว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเนี่ยประกันเนี่ยเขาก็จะเข้ามา support นะครับแต่ข้อสำคัญเลยนะครับถ้าท่านมีประกันภาคบังคับแล้วก็ดีมีพรบแล้วนะครับหรือว่ามีประกันภาคสมัครใจแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยเนี่ยท่านต้องขับรถเนี่ยด้วยความระมัดระวังนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรแล้วก็ต้องมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนี่ยมาณที่นี้นะครับวันนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่สละเวลาเนี่ยดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ